ใช
ถ้าเตาย่างมัน่จะลำบากกว่า เพราะมันต้องย่าง ใช่ครับ แล้วเกลือมันชอบกระเด็น
ใช่
เออเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเวลาเกลือมันโดนไอ้นี่แล้วมัน
เนี่ยหนูก็เป็นเนี่ยหนูเป็นนะแผลเป็นนะเพราะว่าเกลือมันกระเด็นนะบางทีนะขึ้นหน้าตาหมดเลยเกลือใช่มันกระเด็น
เกลือโดนความร้อนนะวิ่งกระจายมันนะ
อืม ทุกคนครับผมวันนี้ผมมีคลิปนะครับ มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมนะฮะลิ้นจะพันกันเรื่อยเลย คลิปสัมภาษณ์คนย่างปลามืออาชีพนะครับผมนะครับ ที่ เราทำการไปสัมภาษณ์มานะครับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับผม เราไปสัมภาษณ์น้องมินตราครับผมเจ้าของร้านปอเปียโนเมี่ยงปลาเผาเพชรบุรีครับผมนะครับ ที่ใช้เตาปิ้งย่างขนาด สองร้อย ลิตรนะครับผมอย่างเชี่ยวชาญและชำนาญมากแล้วก็ซื้อหลายใบด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการใช้แล้วก็มีแนวความคิดริเริ่มยังไงที่จะมาใช้เตาปิ้งย่างไร้ควันขนาด สองร้อย ลิตรของทางร้าน Taogascenter ไปดูกันเลย
ใช่ค่ะเดิมตอนแรกหนูใช้ถังสอง
เป็นเตาย่างปกติถังสองร้อยลิตรผ่าครึ่ง
ใช่
เป็นเตาตะแกรงย่างปกติเลย
แล้วพอนั้นหนูก็วันนั้นหนูกับแฟนคิดอะไรกันสักอย่างนี่แหละว่าเออ
อืม แปะพอดีป้า
เกลือมันกระทุ
เกลือมันกระทุแล้วป้าผม ขออยากให้เปลี่ยนเตาเพราะว่ามันหนักสงสารไม่อยากให้ยกเขาก็เลยไปหาเตาดูเตา ป้าเขาจะซื้อให้ไปดูไปดูไปผมไปเจอในเฟซบุ๊ก
ร้านพี่อีพอดี
มันขึ้นหน้าเฟซพอดีอะ ไปเจอร้านพี่พอดีแล้วที่ผมลองสั่งใบใบแรกเลย
ใช่ค่ะมันมีควันเพราะว่าเวลาย่างปุ๊บอะปลาที่ย่างกระทานปุ๊บเวลาน้ำมันปลามันหยดใส่ใส่ถ่าน
ใช่ครับเพราะว่า ปลาน้ำมันเยอะ
ทำ ใช่ในตัวปลาน้ำมันมันเยอะแล้วทำให้ควันมันขึ้นพอควันมันขึ้นปุ๊บบางทีถ่านมันก็กลายเป็นไฟเหมือนไฟมันลุกขึ้นตามน้ำมันเราก็ต้องใช้ขี้เถ้าในการกบ พอกบมากบางทีเกลือลงไปกระทุโดนแขนโดนเนื้อตัวมันก็กลายเป็นแผลเป็นเหมือนความร้อนโดนตัวเกลือมันปะทุเราก็อ่ะมานั่งคิดยายเขาป้าแฟนบอกว่าลองหาเตาดูไหมแบบว่ามันหนักเห็นยกหนักสงสารไหนจะเกลือไหนจะอะไรด้วยเขาก็เลยบอก จังหวะแฟนไปเจอหน้าเฟซก็เจอร้านเตาแก๊สเซ็นเตอร์พอดี
อืม แล้วผมไปดูใน YouTube ผมที่แรกผมเข้าไปดูใน YouTube ก่อนว่าเตาพี่เป็นแบบไหนใช้แบบไหนอะไรไงผมก็ลองเข้าไปดูเออมันน่าสนใจดีผมก็เลยตั้งมาลองใช้ดู ช่วงแรกๆก็ลำบากเพราะว่าผมเคยใช้เตาย่างเงี้ยผมจะรู้ว่ามันสุกตอนไหนอะไรยังไงมันย่างแบบไหนถึงจะสุกแต่ว่าเตาพี่เนี่ยผมต้องลอง
ฮะ นะ อ๋อมัด
แต่ไม่แป๊บเดียวอะ
ชีวิต
สองสามวันผมก็ใช้ได้แล้วมีวันแรกๆที่ว่าย่างแล้วมันเป็นสีขาวแค่นั้นแหละเพราะว่าผมเหมือนถ่านมันไม่แรงแล้วก็ลมมันไม่มี
ก็ล้างเตาอยู่ อ่าอ่าอ่า
มันสีขาวแบบเหมือนเป็น
อ่าอ่า
ไม่สุกอะ
ยังไงนะครับ
สีขาวเหมือนปลาไม่สุกอะครับแต่จริงๆแล้วมันสุก
มันเหมือนปลาแค่ห่อเกลือธรรมดา
แต่ว่าผมไม่รู้ดิมันอันนี้
ใช่
ผมใช้ความชินด้วยว่าปลาสุกไม่สุกก็ผมดูออก แล้วมันสะดวกด้วย
ก็ ได้สะดวกคือ ตอนแรก
โอ้สบายกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ก็มีส่วนนะเพราะว่ามันเป็นถังผ่าครึ่งเราต้องเอาถ่านเติมพอเราเอาถ่านเติม
ใช่พี่ถ้าตัวเก่าเปลืองกว่าเพราะว่าตัวเนี้ยต่อให้เราไม่ได้ย่างพอปิด ปิดฝาลงมาถ่านมันก็จะอยู่ข้างในแล้วปิดไม่ให้ลมเข้าเงี้ยถ่านก็จะมอดช้าลง
ใช่เพราะว่าพี่มีที่ปิดเปิดข้าง
แต่ถ้าอืมแต่ถ้าเป็นเตาผ่าครึ่งเงี้ยเตาย่างเงี้ยลมมันพัดตลอดทำให้ถ่านมันมอดไว ถ้าแบบนี้มันก็ประหยัดกว่าปกติย่างในตลาดผมจุดถ่านข้างเดียวย่างปลายังสุกเลย
ๆใช่ บางทีตอนเช้าๆมีคนสั่งปลาไปเลี้ยงเพลเงี้ยหนูก็จุดหนูก็เอาปลาขึ้นนะขึ้นประมาณหกเจ็ดตัวแล้วแต่บางวันเขาสั่งมาเท่าไหร่จุดทานข้างเดียวปลาก็สุก
เพราะผมเป็นแค่ตอนแรกๆที่ซื้อเตามาอย่างเดียวที่มันว่าปลาไม่สุกอะแล้วหลังๆผมจุดแค่จุดถ่านข้างเดียวปลายังสุกเลย
ใช่ ใช่
นี่แต่ว่าผมใช้เวลาไง
แต่ว่าหลัง
ใช้เวลาทิ้งไว้ชั่วโมงนึงเลย
จริงนะคะมันไร้ควันจริงนะเพราะว่าบางทีอะเตาเดิมที่หนูใช้อะอย่างที่หนูบอกอะคือน้ำมันปลามันหยดมันทำให้เกิดควันเยอะ
จริงครับ มันไม่มีควันเพราะเวลาย่างอย่างอื่นเนี่ยมันจะมีน้ำหยดลงมาโดนถ่านถ้าเป็นเตาย่างอะแต่นี่ถ่านมันอยู่ด้านข้างมันใช้ความร้อนวนมันเลยไม่มีควัน
บางทีพวก ใช่ ใช่มันไม่มีควันแล้วเวลาน้ำปลาหยด
ไม่รบกวนคนอื่นเขา
น้ำปลามันหยดปุ๊บมันก็จะมีมีไอมีร่องที่พี่ทำไว้ใต้เตาแล้วน้ำมันก็จะไหลลงมาตามหม้อที่เราเตรียมไว้คือ
อืม
มันก็ไม่มีควันนะพี่แต่ถ้าเป็นเตาเดิมอะน้ำมันปลาแค่กระทบกับถ่านไม่ไม่ไฟเอยก็ควันเอยต้องหาขี้เถ้ากบอย่างเดียว ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งอะคือถ้าขี้เถ้ากบปุ๊บก็จริงมีควันก็จริงหนูเป็นห่วงคนที่สัญจรไปมาคือถ้ามีควันเยอะๆมันจะกลายเป็นรบกวนเขาก็เลยหนูว่าตอบโจทย์นะคือไม่มีควันจริงไม่มีควันเลยนะพี่แบบ
ใช่ ใช้ง่ายเก็บสบาย
ยอมรับใช้ง่าย
อันนี้มันสบายกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่รอเวลาปลาสุกอย่างเดียวถ้าเตาย่างมัน่จะลำบากกว่าเพราะมันต้องย่าง
ใช
ใช่ครับแล้วเกลือมันชอบกระเด็น
ใช่
ผมก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเวลาเกลือมันโดนไอ้นี่แล้วมัน
เนี่ยหนูก็เป็นเนี่ยหนูเป็นนะแผลเป็นนะเพราะว่าเกลือมันกระเด็นนะบางทีนะขึ้นหน้าตาหมดเลยเกลือใช่มันกระเด็น
เกลือโดนความร้อนนะวิ่งกระจายหมดนะ
แต่ว่าอย่างเนี้ยพอเราเปิดมามันไม่กระเด็นจริงแต่ว่าเราก็ค่อยๆเปิดเพราะความร้อนมันจะออกตามช่องที่เราเปิดแล้วก็ค่อยๆเปิด ใช่แต่ว่าอย่างว่าแหละ <laughs> จนชินและเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับมันเพราะว่านี่ก็ห้าปีได้ในการขาย
อืม
แรกที่ย่างคือหนูต้องให้เต็มเตากันประมาณสิบสามตัวพอสิบสามปุ๊บหนูต้องอัดถ่านเพื่อเอารอบสองขึ้นรอบสองลงปุ๊บอัดถ่านเพื่อเอารอบสามขึ้นเลย
มีจ้าพี่เอ ประมาณไม่ถึงห้านาที
ถ่านมันเลยต้องไว
ฮะ
มันเลยไฟมันแรงทำให้เตามันพุง่ายแต่ยัง
ได้ครับ
ถามว่ามันคุ้มไหมคุ้มนะ คุ้มกับการใช้งาน คุ้มเลยแหละ ค่ะอย่างร้านเรานะคะ ร้านปอเปียโนเมี่ยงปลาเผานะคะ หรือว่าในนามคนเพชรจะเรียกกันว่าปลาเผาหน้าโรงเรียนสุวรรณหรือเยื้องๆกับวัดมหาธาตุจ้ะท่านใดผ่านไปผ่านมา
เช้า เช้าเช้า
หรือว่ามาเที่ยวในเมือง หรือว่าไปเที่ยวทะเลสามารถแวะมาชิมหรือว่ามาซื้อกินได้จนท่านใดสนใจจะรับไปออกงานนอกสถานที่สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่งานบุญงานพิธีต่างๆสังสรรค์สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
เช้าเย็น
รับหมดเลย
เช้าด้วย
ราคากันเองตอนเช้าเลี้ยงเพลพระก็รับทำค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อก็ติดต่อมาได้เลยนะคะส่วนเวลาเปิดปิดนะคะ คือเวลาเปิดร้านก็จะออกมาตั้งร้านประมาณสี่โมงครึ่งส่วนปลาสุกก็ประมาณห้าโมงหรือห้าโมงนิดๆนะคะอยู่ที่ว่าบางทีหน้าร้านมีรถอาจารย์จอดอยู่เราก็จะช้านิดหน่อย ส่วนเวลาปิดก็จนกว่าปลาจะหมด หรือว่าท่านใดจะสั่งจองก่อนล่วงหน้าได้ค่ะ ตามที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด ค่ะ ส่วนวันหยุดขายทุกวันจะหยุดเฉพาะวันที่มีธุระจำเป็นจริงๆค่ะ จะติดต่อเราทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทางเฟซก็ได้ค่ะ ปอเปียโนเมี่ยงปลาเผา ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะได้เตาแบบนี้หรือเตาอะไรต่างๆ ที่ว่าอยากจะได้ใช้งานหรือไปเปิดร้านธุรกิจใหม่ สามารถติดต่อร้าน Taogascenter ได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ subscribe ในช่อง Taogascenter อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในคลิปต่อไปนะคะ